Bangkok Gossip กระซิบ
<laughs> คิดถึงแม่ <laughs> เดือนนี้แม่ก๊อฟแก๊ปยังไม่โอนเงินมาให้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก๊อฟแก๊ปเลยต้องมาหาตัวแม่ด้านแฟชั่นค่ะ ที่ร้าน Caterpillar Cafe ย่านงามวงวานค่ะ วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปพร้อมกับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบจะมาสัมภาษณ์ค่ะ ตัวแม่ด้านแฟชั่นค่ะ ให้เขาบอกรักแม่ผ่านรายการค่ะ แล้วก็มาถามด้วยค่ะว่าเขาเนี่ยโอ้โหได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในช่วงโควิดนี้อย่างไรบ้าง ตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปหาตัวแม่
ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ละหอมตลบอบอวนไปด้วยความรักระหว่างแม่กับลูกที่มีความผูกพันและอาจจะน่ารักขนาดไหนเราไปเมาส์กันครับ
สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีครับ
โอ้ โกเช่
นิดนึง
ไม่ได้เลย
ก็แหม Bangkok Gossip มาก็ต้องนิดนึงก็คือต้องใส่ถุงมือใส่แมส
วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงความรักที่คุณโจมีกับคุณแม่
อืมครับ
ผูกพันกันมากน้อยแค่ไหนคะ
สนิทกับคุณแม่มากแล้วก็คือแบบเหมือนคุณแม่เป็นแบบไอดอลเราอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่ขยันทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบขยันไปด้วยเลย
ความเก่งของคุณแม่ที่นึกได้ในวันแม่ปีนี้คืออะไรคะ
ต้องบอกว่าแม่คือที่สุดเลยคือว่าแม่แบบได้หมดอะงานการกุศลก็ทำคอย support เราตลอดทุกเรื่อง
คุณโจ้ได้อะไรมาจากคุณแม่บ้างคะ
โอ้ยอย่างแรกเลยทุกคนชอบบอกว่าหน้าเหมือนแม่จริงๆได้จากแม่มาได้ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ
หมายถึงเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ล้อเล่น
คุณแม่เป็นคนทำงานเก่งเป็นหมอฟันที่แบบทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยแบบสร้างหอพงหอพักตอนเด็กๆเราก็ไม่เข้าใจหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าโตขึ้นก็เออดีแล้วที่แม่สร้างไว้ให้
วันแม่ปีนี้ค่ะอยากให้บอกรักคุณแม่
รักแม่นะครับปกติไม่ค่อยได้พูดก็รักแม่แต่ว่าแม่ก็รู้แหละก็คือถือว่าเป็นการบอกรักคุณแม่แทนทุกๆคนด้วยนะครับรักคุณแม่นะครับ
เบรกหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาคุยกันเรื่องนะคะการบริจาคที่คุณโจ้เนี่ยได้ร่วมช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดีกว่าค่ะพักสักครู่ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับคุณโจ้กันต่อละนอกจากจะรักแม่ที่สุดแล้วล่ะคุณโจ้ยังเป็นคนใจบุญและชอบช่วยเหลือกันอีกด้วย
เบรกที่สองค่ะก็ยังนั่งอยู่กับคุณโจ้นะคะแต่เบรกนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคค่ะให้กับผู้คนในช่วงเวลาที่ยากลำบากอันนี้นะคะคุณโจ้ได้ทำบุญอะไรบ้างคะ
ทำเท่าที่ทำได้ฮะบางทีแบบอยู่บนจอทีวีเขาให้โอนแบบห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยก็รีบโอนเลยเพราะรู้สึกว่ามันแบบมันง่ายง่ายดีแล้วก็ถึงตรงด้วยเลยส่วนตัวเองก็ใครชวนอะไรก็ทำ
โอนเวลาทำบุญเนี่ยห้าบาทสิบบาทแล้วเวลาโอนให้ผู้ชายกี่บาทคะ
<laughs> ต้องแล้วแต่งานต้องแล้วแต่งานต้องแล้วแต่เคสนะ
แล้วนี่ค่ะภาพได้ขึ้นมาแล้ว ที่ร้านนี้ค่ะ มีการบริจาคทางหน้าร้านเลยนะคะ ที่ขึ้นรูปอยู่นี่เนี่ยวันนั้นทำอะไรไปคะคุณโจ้
ก็มีแจกไข่ก็คือเหมือนแจกง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากจะสอนให้หลานๆอะไรอย่างเงี้ยอืมส่วนมากหลานๆจะชอบแจกได้มีกิจกรรมได้แบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้ทำไปที่ไหนบ้างคะที่แบบว่าเออพอเอ่ยนามได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีทำกับไฮโซปาร์ตี้นะครับเป็นบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับคณะทันตแพทย์เพราะว่าเป็นหมอฟันก็จะเป็นด่านหนึ่งที่ต้องเจอคนแล้วก็ต้องป้องกันต้องใช้อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าต่อจากนี้เนี่ยยังมีโอกาสก็ยังจะทำอยู่
ก็ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆเพราะจริงๆก็คือเดี๋ยวพี่สาวก็ชวนทำแล้วเดี๋ยวน้องสาวก็ชวนเดี๋ยวบางทีพ่อก็ชวนแม่ก็ชวนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนๆพี่ๆอีกอันไหนทำได้ก็ทำหมด
คุณโจ้ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้คุณโจ้เนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านให้กำลังใจเลย
ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าพยายามคิดบวกไว้ดูแลตัวเองเท่าที่จะทำได้แล้วก็รักษาระยะห่างถูกไหมใส่แมส
วันนี้ขอบคุณคุณโจ้มากค่ะสำหรับความรักที่บอกรักคุณแม่ผ่านรายการ แล้วก็ยังทำบุญบริจาคดีๆนะคะ ให้กับพี่น้องชาวไทยขอบคุณค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ